สวัสดีครับ ยางทองอะไหล่ยนต์คาร์ตอน Auto Service นะครับ หายไปนานเนาะ โควิด งานก็ไม่ค่อยมี เงียบ มีก็มีแต่ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ งานที่ว่า จำเป็นจะต้องทำเนาะ ท่านผู้ใช้รถก็ประหยัดเงินกันช่วงนี้ ตอนนี้ก็เริ่ม คลายล็อกดาวน์นะให้ กิจการหลายๆกิจการนะครับ เปิด เปิดได้เนาะ ก็ดีสู้กันต่อไป อ่ะ วันนี้รวบรัดเลย วันนี้มาคุยกันเรื่อง นิสสันมาร์ชนะครับ นิสสันมาร์ชนี่ อันนี้ เวลาเลี้ยว เลี้ยวแล้วมีเสียงดังนะครับ เสียงดังคล้ายๆกับลูกปืนเพลาขับหน้าเนี่ย แตกนะครับ แต่ตรวจสอบดูแล้วก็คือ ยางหุ้มเพลาขับอะไรก็ไม่ขาดนะครับ หัวเพลาขับก็ ยังดีอยู่นะ โรคประจำตัวของเขาเลย นะ มาร์ชเนี่ย ค่อนข้างจะ จุกจิกนิดนึง แต่ก็ อะไหล่ก็ไม่แพงนะครับ ทั้งคอยเอยนะครับ คอยรั่วเก่ง ก็ประมาณแสนโลอะรั่วทีนึงคอยนะครับ คอยรั่วลูกปืนล้อหลังแตกหอนระยะไม่ถึงแสนโลบ้างนะครับ ก็เป็นธรรมดาเนาะรถไซส์นี้ ระดับราคาที่ค่อนข้างจะ ต่ำนะครับ การบำรุงรักษาก็ อาจจะ ต้องเข้าถึงสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าอะไหล่เขาก็ไม่แพงนะ อ่ะ มาดู เวลาเลี้ยวแล้วดังคันนี้สองข้างนะครับ แต่นี้ฝั่งนี้ฝั่งขวานี่รื้อออกมาแล้ว นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าปีกนกล่างนะครับ ปีกนกล่าง เวลาขึ้นลิฟต์ให้ล้อลอยแบบเนี้ย มันจะเห็นชัดเจนเลยนะครับ ก็คือตัวนี้ เสียดู เห็นไหม บูชปีกนกนะครับ มันขาด ขาดปุ๊บเวลาเรา บังคับเลี้ยวยูเทิร์นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ย มันเกิดการบิดตัว ของช่วงล่างนะครับทำให้เสียงดังนะ เสียงดัง ปีกนก บูชปีกนกทั้ง ตัวหน้าตัวหลังเนี่ย ขาดทั้งหมดนะครับ แต่ แต่นะครับ นิสสันเนี่ยดี นิสสันมาร์ชเนี่ยดีอยู่อย่างหนึ่งคือ ปีกนกใหม่ อันนี้แท้นะ นี่แท้เลย ของแท้ ติดมาหมดครับ ปีกนกทั้งอัน ลูกหมากปีกนกตัวล่าง บูทมา บูทมาใหม่หมดนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนเฉพาะอันใดอันหนึ่ง อย่างคันนี้เลขไมล์สองแสน สองแสนต้นแล้วนะครับ สองแสนต้นแล้ว ก็ ถือโอกาสเปลี่ยนซะให้หมดเลย ลูกหมากก็ติดมา บูชตัวหน้าตัวหลังติดมาหมดนะครับ ราคาก็ไม่แพง ถูกมากๆนะครับ เบิกแท้ได้เลยนะดู part ไว้ นะครับ เบิกแท้ได้ ประกอบถอดเข้าถอดออกง่ายครับ แต่ก็ต้องใช้ basic ช่างนิดนึง แต่ส่วนที่ว่าใคร ทำเองได้ ดี ไอ วาย ได้ก็เชิญนะครับ ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นจะต้องไปอัดไปเปลี่ยนเฉพาะบูชบางทีผมเคยอัดมานะ บูชเนี่ย หลวม หลวมเลยนะครับ ตัวเนี้ยเพราะว่าเหล็กมันบางมาก เหล็กนิดเดียวนี่เอง เห็นไหม บางนะ บางมากๆนะครับ ก็เปลี่ยน สำเร็จรูปเลย จบ ลูกหมากปีกนก ก็เนี่ยเห็นไหมหลวมแล้ว ลูกหมากปีกนกนะ เนี่ยหลวมหมดแล้วเห็นไหม นี่คือหลวม หลวมจนจะหลุดอยู่แล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหม มือหมุนได้ แต่ของใหม่นี่แน่นเปี้ยนะครับ แน่น อะไร ทดแทน อะไหล่แท้เยอะ เบิกศูนย์ได้ครับ ไม่ต้องไปอัดเข้าอัดออกเหมือนรุ่นอื่นๆนะ เปลี่ยนยก เลยง่ายกว่า นะครับ ก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ รักษาสุขภาพดีๆ ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งไปไว้ใจนะครับ เพราะว่ามันมันยังไม่ไปจากเราหรอกไอ้โควิดเนี่ย มันยังอยู่กับเราอีกหลายปีนะครับ ปรับสภาพ การเป็นอยู่การใช้ชีวิตให้ได้นะครับ เป็นห่วงทุกคน นะ มีอะไรหลังไมค์มาครับ อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ส่วนวันนี้ก็นี่เรื่องปีกนก ถ้ามีปัญหาเสียงดังดูแล้วไม่ใช่เสียงลูกปืนล้อก็ไปไล่ตามจุดตัวนี้นะครับ นี่ ขึ้นลิฟต์จะเห็นเลยว่ามันห้อย นี่อ่ะนะให้ดูอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมขาดแล้วลูกยางขาด อ่ะอีกอย่างเสริมนะครับ เสริมอีกอย่างหนึ่ง แนะนำ จะสังเกตว่าบูชเนี่ย หน้าตาไม่เหมือนกันอ่ะตัวนี้เป็นตัวกลมๆธรรมดา ส่วนตัวนี้เห็นไหม มันจะมีฝั่งหนึ่งเป็นยางอีกฝั่งหนึ่ง อ่า ไม่เป็นแบบ เป็น mark ของเขาอ่ะ การใส่ การอัดบูชเปลี่ยนบูช ทิศทางของการใส่เนี่ยมีมีความหมายนะครับ นั่นคือระยะ เป็นทิศทางของการบิดตัวการให้ตัวของรถยนต์นะครับ ไม่ใช่อัดมั่วนะ บางทีเปลี่ยนบูชมาเฮ้ยทำไมรถแข็งรถไม่นิ่มไม่ smooth เหมือนเดิม ก็ไปดูอัดบูชมาผิดทางหรือเปล่านะครับ รู้สึกฝืนๆไหมแข็งไหมอะไรเงี้ยครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมา แนะนำ มาให้ดูอีกเดี๋ยวจะ ลงไว้ กดไลค์กด Subscribe ไว้ครับ ขอบคุณ สี่หมื่น กว่า Follow นะครับ ตอนนี้ สี่หมื่น กว่าแล้ว โอเค เดี๋ยวคลิปนี้คลิปหน้าเจอกันนะครับ คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ